บายมันบอกว่าจะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะทำไมมันมานัดที่วัดอะ
ไม่เห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่
ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเลย นั่นไงมันมาละ ไหนก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ยังไม่ถึงเราต้องนั่งเรือไปอีก
ฮะ
นั่งเรือ
นั่งเรือไปกิน
เนี่ยนั่งเรือเนี่ยไปที่ที่บ้านเขาเขาขายเตี๋ยวที่บ้าน
จริงดิ
ใช่
อ้าวแล้วก็ คือไม่มีรถขับไปได้
ไม่มี
อ้าว
เรือเท่านั้น
อ้าวแล้ว
แต่แต่โทรได้โทรเรียกมีคนมารับ
อ้าวโทรได้
ได้
คือแล้วถ้าวันหลังถ้ามากินไม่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 ได้รู้จักเองก็โทรตามให้เขามารับ
โทรได้ได้เลย
โอ
โทร้พักที่บ้านใช่นั่งเรือไป
เจ๋งอ่ะเออ มีชื่อร้านไหม
เอ่อ ป้าลีลุงตุ๋ย
ป้าลีลุงตู๋เดี๋ยวไปดูตามน้องบาสนะคะแนะนำนะคะไปทางเรือจริงเหรอ
ขึ้นเรือนี่ไงเรือมารอแล้ว
แล้ว จะเปียกไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
แต่ถ้าถ้าถ้ารถเอาเอาเอารถไปไม่ได้เลย
ไปไม่ได้เลยเพราะว่าถนนเข้าไม่ถึงบ้าน
ต้องมาวัด
อืม
ใช่
วัดอะไรนะ
วัดอุทยาน
วัดอุทยานอยู่จังหวัดนนท์
วัดอุทยาน
ใช่พระรามห้าวงเวียน
จอด จอดปุ๊บแล้วโทรไปเขาขับมารับ
โทรไปเลยใช่เลย
ทำไมต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้วะ
มันพิเศษครับ
พิเศษยังไง
เพราะว่าเขาให้เยอะ
ให้เยอะแล้ว ราคาแพงว่า
ไม่พิเศษเลยพิเศษยี่สิบห้าครับธรรมดายี่สิบ
เท่าไหร่ พิเศษยี่ห้า เหรอเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยถูกนะ
น่าลองอ่ะมันเป็นมันเป็นก๋วยเตี๋ยวแนวไหน
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อหมกแห้งมีแต่เนื้อครับมีหมูตุ๋นด้วยใช่มีแห้งน้ำมีหมดเลยเนื้อหมก
เตี๋ยวเนื้อ มีแต่เนื้ออ่ะมีหมูไหม อ๋อมีหมูด้วย อืม อารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นแหละแต่ว่า
ใช่ ใช่เอาลงก๋วยเตี๋ยวเรือเลยแท้ๆเลยริมคลองบางกอกน้อยครับผม
โอเค อีกอย่างหนึ่งรู้เลยทำไมมันพามาร้านลุงมัน
อ๋อ อ๋อ
อ่ะแล้วลุงขายนานยังเนี่ย
อันนี้ป้าครับเป็นป้าเป็นถ้าเป็นลุงเนี่ยเขา
อ๋อป้าอ๋อลุงเป็นเขย
ลุงลุงเป็นโอ้ย
ลุงแท้
<laughs> บอกอยากรู้เรื่องครอบครัวมันจังวะ
ๆลุงแท้ๆ
อันนี้เป็นลุงแท้ๆผมจะวิ่งสัญจรอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นป้าเป็นป้าสะใภ้
<laughs> อ
ขายขา
แยก
๋อ
ย
สายว่างั้นเถอะ
ใช่แยกสายกันขายครับอันนี้เขาไม่ได้ขายมาปีสองปีขายมามากกว่าสามสิบปีเลย
อืม สามสิบปีเลยโอ้แปลว่ารสชาติแบบว่าน้ำน้ำล้างหม้อบ้างไหมหรือว่ามีหัวเชื้ออยู่ในหม้อตลอดไม่เคยล้างหม้อ
สามสิบปีเลยใช่ โอ้ หัวเชื้อเติมมันเดียว ล้อเล่นครับ
<laughs> อ่า
ล้างทุกวันครับ
อ๋อแล้วแล้วเดี๋ยวมีแฟรนไชส์ขายป่ะคะ
มีแฟรนไชส์
<laughs> ไม่มีนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
มาเลยค่ะ
ป้ามาลี ป้ามาลีเป็นคนปรุงอาหารให้เรานะคะอารมณ์เหมือนแบบว่าไป ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เขาจะมีเชฟอยู่ด้านหน้า
คงได้แล้วจ้ะ
มาทำอาหารให้
นี่ เรือของแท้
อันนี้เส้นอะไรนะ
เส้นอะไรคะเอาเส้นอะไรเอาของหนูเอาเส้น
ผมบะหมี่ครับ
เฮ้ยทำไมแซงอ่ะ
เอาละ สั่งทำให้ก่อนพี่ปังเอาลืม
ได้มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะ เอาแบบเดิมๆก่อนยังไม่ปรุง เพราะว่าสูตรนี้เขาจะปรุงมาให้บ้างแล้ว เดี๋ยวคลุกก่อน
โอ้ซ้อนสองเลยนะ
ช้อนสอง
ถ้าซ้อนสามโดนจับนะ
เฮ้ย
จริงโดนเรียก
ใจเย็น
โดนเรียกดีแล้วซ้อนสอง
ที่ซ้อนไม่แหละมันร้อน
อ๋อ
อืม <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
โทษนะ
อืมไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ ก็รสชาติเดิมๆนะคะ ก็อร่อยอยู่แล้ว
ปรุงอะไรไหม
อร่อยมากเลยค่ะป้าลี
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ ที่บ้านเขาก็ไม่เอาที่บ้านเขา
เบียร์ส่งช้อน
คืน คืน
อร่อยนะน้ำซุปอร่อยมาก
นี่งานเหมาเยอะนะ
เหมานะ
อืม
ใช่เหมาบางทีก็ไม่ได้ขายนะ
โอ้
เหมาไปแบบ
เพราะ เหมา
ไปทางแบบ
ใช่งานบวชงาน
ปากท่อ
อันนี้อันนี้อะไรนะ
ทำบุญบ้านอะไรเงี้ยบะ
อันนี้อะไรเบียร์
อันนี้ต่ออะไรนะของบ้านหมก
บะบะหมก
บะหมี่แห้งครับ เนื้อ อืม แห้งอร่อยมากครับ
อาจารย์
ขอบคุณค่ะ มาแล้ว บะหมี่แห้ง คนละกี่ชามแล้วเนี่ยเขาเขาสามแล้วใช่ไหมเบียร์กี่ชามแล้วครับ
สองครับพี่
บาสอ่ะ
สี่
สี่แล้วเหรอโอ้โหคนจริงคนจริงไม่พูดมาก
ชามที่สี่กินตอนเย็นไง
สามแล้วเหรอ
แต่รสชาติอร่อย
นี่เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย ว้าว
มาเข้าข้างนี้เนี่ย เอาอะไรของเขาวะสามสิบบาทไม่เอาอะไรเลย กินนี่แล้วใส่ถุง
กีนี่เนี่ยเวลาคนมากินเขาก็ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะพายเรือมาแล้วก็มาซื้อกินแล้วก็จะมีข้าวซองค่ะ
ไหนของทีน
ข้อสองข้อพิษ
ข้าวซอง
ข้อพิษเหมือนรถแข่ง
ฮะ อ่าข้าวพิษแบบว่า เป็นลำเดียวเท่านั้น
เหมือนไดทู
ไดทูอ่าซื้อซื้อแล้วก็กินเลย
ไดทูไดทู เออ
เป็นไดทู
เออเนอะเหมือนไดทูอ่ะเหมือนว่าเค
เออ
เอฟ ซี ไดทูอย่างเงี้ย
ใช่ น้ำตอนนี้ขึ้นมากเลยเขาบอกว่าพายุอะไรนะ
ปลาบึก
ปลาบึกมันทำให้น้ำมันหนุนใช่ไหม
น้ำน้ำทะเลหนุน
อืมน้ำมันเลยขึ้นสูงมากเลย
ใช่
เส้นใหญ่แห้งครับ
ก็เลย เฮ้ยเขาคุยกันนี่มาสั่งก๋วยเตี๋ยวตัดหน้า
ป้าป้าบอกป้าบอก หิว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนี่น้ำน้ำลึกไหมอะ
ลึกครับผม
ลึกประมาณไหนอะคะ
ประมาณร้อยเมตร
ร้อยเมตรบ้าแล้ว
นี่มึงกูอยู่อ่าวไทยหรือไงเนี่ย
โห
<laughs> ไม่ใช่
ร้อยเมตร
คือลึกพอสมควร
สมอะไรสมอะไร
นะเอาใหม่เอาใหม่ ลึกอะไรนะ
ลึกพอสมควร
ผสมเคียนนี่คน
เออ
ใช่ใช่
ที่ไหนคนผสมเคียน
อืม
คือตรงกลางอ่ะจะตื้นกว่าริมริมนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่ะบ้าทำไม
อ่ะจริงๆเพราะว่าอะไร
ปกติไม่เดี๋ยวปกติตรงกลางคือเรือวิ่งผ่านใช่ไหมอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเรือวิ่งผ่านมันต้องเป็นเว้าเป็นแอ่งลงไปอ่า
อ่ะ มันจะลึกใช่ไหมแต่คราวนี้วิถี
อืม
เอาเป็นแห้งนะ
ชาวบ้านของเราใช้
ครับ
ใช้สัญจรเรือมีเรือรับรับรับจ้างประจำทางจากจากบางใหญ่ไป
อืม
อะไรวะ
อะไรอืม
ท่าช้าง
อืม
เขาจะจอดรับคนที่ไปทำงานพอจอดบ่อยๆเนี่ยน้ำคือไอ้ใบพัดมันจะคุ้ยดิน
อ๋อ
อ๋
ทำให้มันลึกลึกขึ้น
เวลาริมตลิ่ง
อ
ลึกขึ้นใช่เวลาจอดเวลาออกตัวอะไรอย่างเงี้ย
อะเหรอ อื
มันทำให้ข้างๆเนี่ย
ม
มันลึก ตรง
อืม
อ๋อ
กลางก็จะเป็นแบบตื้น
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
ก็เป็นเหมือนเนินหลังเต่าขึ้นมา
อืม
ใช่ประมาณนั้นเรือมันพุ้
อ๋อเออมัน
อ๋อ
ยจอดบ่อยๆ
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันมีคนอยู่ก็รับตามท่าข้างๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ถ้าหากเป็นเจ้าพระยาเนี่ยเป็นเรือทรายเรืออะไรเงี้ยเขาลำใหญ่เขาจะเขาจะเขาจะกินน้ำแบบตรงกลาง
ใช่อันนั้นคือเขากินน้ำลึก ใช่กินน้ำลึก
โอเคนี่
คุยกัน
ใช่
ก็เป็นเป็นความรู้นะฮะ
เสร็จยัง คุยกันเสร็จยัง
ทำไม
จะกินแล้วเนี่ย
ก็กินไปดิ
มือมันไม่ถนัดเนี่ยมันไม่ถนัดถ่ายไปด้วยกินไปด้วยจบแล้วนะขอกินก่อน
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ จบแล้ว
มาอีกลำแล้วค่ะไดทู รสชาติของป้าเขาจะแบบว่ากลมกล่อมนะคะจะแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบางที่ก็จะแบบ เค็มไป เปรี้ยวไป ของป้าเขาจะปรุงให้แค่แบบเออเป็นกลมกล่อมกลางๆแล้วก็ใครอยากปรุงรสไหนเพิ่มก็ ปรุงไปแต่ว่าทำนี้ก็พอดีแล้วค่ะส่วนบะหมี่แห้งก็ บางที่ก็จะแบบหวานเวอร์เลยที่นี่แต่ของป้าเขาจะแบบอร่อยและที่สำคัญคือดีงามตรงกากหมูเขาก็จะมี เหมือนเป็นเป็นเกี๊ยวเกี๊ยวหั่นเจียวไปรวมกับกากหมูด้วย ต้องมาลองเนาะ
ว่าเป็น ใช่ต้องมาลอง
แต่ร้านป้าเขาก็จะมีที่นั่งจำกัดนะถ้าแบบว่ามาก็ โทรมาถามก่อนก็ได้ ก็เดินเที่ยวในวัดก่อนก็ได้ วัดอะไรนะ
วัดอุทยาน
อืม วัดอุทยาน
อยู่จังหวัดนนท์นะวัดอุทยานจังหวัดนนท์
ใช่ใช่
แค่นี้เองแต่ว่าถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเหมือนอยู่ในอีก
อีกโลกหนึ่ง
อีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งที่แบบว่าเราเคยจะอยู่แบบ
ย้อนยุคไปแบบสมัยก่อนที่เขาเดินทางโดยทางเรือ
รถ ใช่ใช่ก็
ป้าลีคะ ร้านเปิดกี่โมงอะคะ
อ๋อ ก็กลับมาจากตลาดกว่าน้ำจะเดือดก็ประมาณ สามโมง
สามโมงเช้า เก้าโมงอ่ะ อ่า เก้าโมงเช้า แล้วแล้วปิดอะคะ ก็คือจนกว่าของจะหมดอย่างเงี้ยเหรอ ของหมด ส่วนใหญ่แบบวันไหนแบบ หมดเร็วๆนี่กี่โมงคะ
เร็วๆก็ประมาณ
บ่ายบ่าย
บ่ายโมงอะ
บ่ายโมง
ป้าลีบอกเคยนะเปิดเก้าโมงสิบโมงของหมดแล้ว
อืม
จริงคือคลื่นมันแรง
<laughs>
เทไปหมดเลยป้าลีบอกเลยปิดไว้
อืม ขนม มีขนมขาย
โอ้กินก็ยังไม่เต็มอิ่มเลย
ป้าจ๋า โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบก
ตูมตกน้ำ
ขายอะไรจ๊ะ
ขายหนม
ขายหนม ขายหนม มีหนมอะไรมั่งเนี่ย เฮ้ย มีฝอยทองเลย
แล้วก็มันผิง เค้กฝอยทองเค้ก
อืม
ผลไม้
อันนี้อะไรต้มอะคะ
เผือกกวน
เผือกกวนเฮ้ย มีขนุน ขนุนเท่าไหร่อะ
มีขนุนด้วย
กล่องเท่าไหร่มั้งคะเนี่ย
ขนุนกล่องละยี่สิบ
บอลแล้วเนี่ย
โอ้โห อิ่มมากเลยนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่นี่ก็จัดไปสี่ชามนะคะ ตามที่น้องก็แนะนำสี่ชามก็อิ่มแล้วจริงๆ ถูกมากเลยค่ะ วันนี้เรากินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ รวมกันทุกคนก็ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบแบ่งกันคนละห้าห้าห้า
ยี่สิบอ่า คนละ ห้ามั่งสี่มั่งหกมั่งก็แล้วแต่ ก็ทั้งหมดราคาแค่สี่ร้อยบาทเองนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมมาทานกันนะคะ ที่ร้านป้าลีนะคะ ก็โทรไปตามต้นคลิป
มี Facebook ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวติดไว้ให้ด้วยมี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  Facebook
ที่บอกไว้ มี Facebook ด้วยโอ้โหเจ๋งมาก
อร่อยจริงอันนี้อร่อยพูดเลยว่าอร่อยจริงๆ
อ่าอร่อย ก็ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ ก็อร่อยดี แล้วก็ได้บรรยากาศแบบนั่งเรือชิลๆ ก่อน ก่อนไปกินก็มาแวะทำบุญอยู่ตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนวังปลาที่วัดอะไรนะ
อุทยาน
วัดอุทยานมีวังปลา มีว่าให้อาหารปลาสวงสวายอะไรอย่างงี้ก็มา เฮ้ย <laughs> ให้อาหารปลาได้นะคะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ Follow me ที วี ตามมาเดี๋ยวพาไปลุย อิ่ม